สวัสดีครับกลับมาโต channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนหลักการอะไรกันนิดหนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับน้ำนั่นเองนะฮะบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาสอนอะไรกันนิดหนึ่งนะครับครับ เห็นอะไรกันไหมฮะ มีน้ำหยดด้วยนะครับ โอเคครับ ผมจะมาเซตอะไรนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าถ้า ลอง น้ำนะครับ ถ้าเป็นโลกปกติโลกจริง ๆ ที่เราอยู่กันนี่นะฮะ ไม่ใช่โลก DN โลก Nether อะไรนะโลกที่เราอาศัยอยู่ตอนเนี้ยนะครับ โลกมนุษย์นะโอเค ง่ายๆนะฮะก็ คิดน้ำมันก็จะไหลตามจากที่สูงลงที่ต่ำถูกป่ะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะฮะไหลจากสูงลงที่ต่ำแบบนี้ครับ ปึ๊บ ลองคิดว่าคุณคิดว่า มันจะไปฝั่งทั่วนี้หรือว่ามันจะลงนี่ครับคำตอบคือ แบบนี้ครับ ถูกต้องอย่างนี้นะครับ ผมโปะก่อนมันจะได้รู้เรียบง่าย นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะและถ้าคิดว่าเรา สมมติทำไปสักแบบหลายรูประมาณ นี่ นับนะอันนี้นะห่างกัน1 2 3 1 2 3นี่ห่างกัน1 2คิดว่าน้ำไหน มันจะไหลไปตรงไหนฮะ นับคือตรงนี้ครับ มันจะไหลไปที่ต่ำนั่นเองแล้วมันจะดูด้วยว่าน้ำจะต่ำไปเอาขอโทษนะ โอเคครับน้ำมันก็จะไหลตามจากที่ต่ำ จะไอ้ที่สูงลงจากที่ต่ำใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับแต่อันนี้คือ มันจะมาครับจะมีหลักการอีกแบบนึงที่ว่าน้ำจะไหล ลงที่ต่ำต่อเมื่อมีบล็อกที่เป็นรูใกล้ๆฮะเนี่ยแต่ถ้าเป็นบล็อกเนี้ยมันก็ไม่หรอกฮะ นะครับ ถ้าเราลอง เราลองปิดนะครับ ปิดแล้วลองเอาสัก รูนี้ ใช่ไหมฮะ แล้วลองเอารูนี้ เห็นว่าน้ำจะไหลไปฝั่งไหนครับ คำตอบก็คือไหลไปฝั่งนี้นั่นเองนะฮะเพราะน้ำมันจะหาที่ที่ต่ำที่สุดนะครับตามหลักการนี้นะฮะ แต่วิธีแบบแต่มันก็จะมีที่นึงที่ผมไม่เคยลองนะฮะถ้าน้ำไหลบล็อกเท่ากันสัก4ด้านไปเลยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะไปตรงแมวไหนดีนะฮะเอา3 2 1ครับ มันโอเคครับมันก็จะไหลทั้ง4ทิศนั่นเองนะฮะ ถ้าน้ำเท่ากันมันก็จะไหลหมดเลยนะครับถ้าลองสัก8ไปเลยนะฮะ โอเคครับอัปเดตใหม่ครับอัปเดตข่าวสารสักครู่ฮะ ผ่าน Google Translate ไม่ใช่ นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้เห็นไหมฮะแต่ไม่เข้าใจคือ บล็อกนี้ มันไม่ตรงถูกทำไมมันไม่ลงทั้งที่มันอยู่ใกล้กว่านะฮะมันจะนับแบบนี้ครับ1 2 3นั่นเองนะฮะ นั่นคือบล็อกที่4นะครับที่อยู่ตรงน้ำนั่นเองนะฮะ มันก็คำตอบก็เป็นเช่นนี้นะครับ แล้วถ้า น้ำมันเป็นแบบนี้นะฮะ ปิดก่อน ปิดก่อนเซ นะฮะ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะครับ เป็นแบบนี้ปุ๊บ เราจะทำยังไงฮะ ลองดูดิครับ น้ำก็จะขอยอมแพ้ครับ กูไม่ไปไหนเลยนะฮะ ตามทฤษฎีแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ โอเค เราก็จบเรื่องน้ำนะครับ ว่าน้ำมันก็มีสมองนะ Water has the brain นะครับ โอเคครับ แมงฟิสิกส์ เอ้ย ไม่ใช่ฟิสิกส์สิ อังกฤษชัดๆเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวขอไป ทำธุระอะไรสักหน่อยนะ พอดีว่า เขาเรียกไงอะ โอเคนะ ไม่มีอะไรครับ โอเค เดี๋ยวไปธุระสักครู่ครับ โอเคครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ พอดีว่าผมไปธุระเลยนิดหนึ่งนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำทฤษฎีอะไรแปลกๆนะ คือ น้ำบันไดเองนะครับ ปกติครับ เมื่อกี้เท่าที่ผมสอนไปแล้วใช่ไหมฮะว่า น้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหมครับ ที่สูงลงที่ต่ำ ถูกต้องป่ะฮะ นะฮะ มันจะไหลทางที่สูงลงจากลงที่ต่ำแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะลงที่ต่ำ ลองอัปเดตมันใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ เลยเราให้น้ำหยุดไหลก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ น้ำจะไหลลงที่ต่ำแบบนี้นะครับ ตามทฤษฎีมันเลยนะฮะ ตอนนี้ เราจะทำยังไงให้น้ำมันย้อนขึ้นได้ ซึ่งเป็นแบบทฤษฎีแปลกๆนะ บางคนเขาอาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ เพราะทฤษฎีนี้แทบไม่มีไปดูใน YouTube แล้วไม่มีใครอัดกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะมาสอนกันดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอเคครับ ก็ทำแบบนี้ไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ มีอุปกรณ์ก็แค่ง่ายๆครับ cobblestone ครับ ป้ายครับ แล้วก็กระจกเพื่อการมองเห็นนะฮะ วงจรนี้ครับ สามารถ เดี๋ยวเราทำอะไรนำอะไรนิดนึง วงจรนี้นะครับ สามารถทำ iron golem ได้นะครับ iron golem farm นะ ตาม โอเคครับ อย่าลืมอีก2อย่างครับ slab นะครับ บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเอาเป็น stone slab กันมันจะได้สวยๆนะครับ แล้วก็สำคัญไม่ได้ อย่าขาดไม่ได้ครับ น้ำครับ โอเคครับ เราจะมาสร้างกันเลยครับ บิวเฮียโอเคครับ สร้างกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ทำง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆมาก นะฮะ เราเอางี้ดีกว่า เอาสัก3ร่องนะฮะ เดี๋ยวเป้าหมาย โอเคครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ขุดหน้าดินให้มันเป็นบล็อกที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วทำผนังหรือ wall นั่นเองนะฮะ ทำผนังนะครับ โอเคฮะ แล้วก็เอา slab กั้นก็ได้ หรือจะเอาป้ายอะไรก็กั้นก็ได้นะฮะ แต่ในนี้เอาแบบนี้กั้นดีกว่าจะได้สวยๆนะฮะ โอเคครับ ผมแนะนำนะฮะ เอากระจกทำผนังนี่ดีที่สุดแล้วนะครับ มันจะสวยๆ มันจะสามารถมองเห็น monster ได้นะ หรือจะมาเห็นตัวแมวอะไรก็มาได้นะครับ โอเคครับ เราจะทำน้ำย้อนขึ้นใช่ไหมฮะ โอเคครับ วาง slab ไปเลยครับ วาง slab พอวาง slab ปั๊บ แล้วก็เพิ่มขึ้น1ระดับนะฮะ สำคัญมากนะ เพิ่มขึ้น1ระดับนะครับ เสร็จแล้วครับ วางบล็อกลงไปนะฮะ พื้นของเรานะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ 3 บล็อก นะครับ ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไร1 monster ไม่ออกนะฮะ ไม่ออกจากกันนะ ถ้าที่สุดนะครอบไปเลยทั้งหมดเลยนะฮะ มันจะโอเค มากๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็วางน้ำไปครับ วางให้เสมอภาคอย่างนี้นะฮะ วางเสร็จแล้วทำไงให้น้ำย้อนขึ้นครับ ง่ายๆครับ ดูนะครับ ดู watch what now นะฮะ จับป้าย เอาป้ายนะ ให้มันมาก่อน slab 1บล็อกแบบนี้นะ1ปุ๊บ แล้วก็วาง คลิก คลิก ทำไงได้มันสุดนะฮะ สุดปั๊บ เราก็ต่อ นะครับ เราก็ทำทางต่อไปเรื่อยๆดีกว่านะฮะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวก็จะมา ดูกันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้เป็นจำลองสมมติฐานเฉยๆนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนคนอาจจะงงนะครับว่าทำยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมทำเป็น3ใช่ไหมฮะ แล้วแบบนี้ล่ะ มันจะทำยังไงให้มันขึ้นไปได้ ทำอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าป้ายมันวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ ป้ายสามารถกันน้ำได้ใช่ไหม เราก็วางไปตรงบนสแลบนะครับ แล้วสังเกตดีๆครับ มาดูข้างล่างกันก่อน มาดูกัน นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม น้ำมันขึ้น เพราะว่ามีน้ำอยู่ข้างบนใช่ไหม น้ำมันเลยขึ้นได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ สแลบกันน้ำอะ เราก็วางข้างล่างสแลบแบบนี้ครับ เราก็วางน้ำไปเรื่อยๆ อย่างนี้นั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ สังเกตนะว่าน้ำลงมาแล้วมันก็จะขึ้นตามใช่ไหม เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เห็นไหม ขึ้นได้แล้วนะฮะ โอเคครับ นะฮะ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะสุดขอบของเรานะครับ นะฮะ นะครับ ก็วางน้ำครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนผมลืมอย่างหนึ่ง ใช่ไหมฮะ นะฮะ ก็แบบนี้นะครับ นะเห็นสังเกตไหมว่าป้ายมันจะโดนน้ำแล้วมันก็จะไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ไหนๆก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้วัวหนึ่งตัวนะครับ วัวหรือหมูดี เอาวัวดีกว่า เอาวิลเลเจอร์ดีกว่านะครับ เพราะวิลเลเจอร์สูง2บล็อกนะครับ ให้ทดสอบในการ อะไรดีอะ ทดสอบในการไปถึงบ่อจุดตรงนู้น เห็นป้ายนั้นไหมฮะ นั่นแหละครับ เราจะพามันเลยฮะ ดูครับ เห็นไหมฮะ สังเกตไหมครับ วิลเลเจอร์ ห่ออย่างเดียว ห่อ แล้วก็ขึ้นไปด้วยนะ เห็นไหมฮะ น้ำมันพาขึ้นไปได้นะครับ นะครับ แล้วก็ แล้วเสร็จแล้วก็ ตกไปแบบนี้นะครับ โอเคครับ เราจะลองคนเล่นกันเองนะฮะ ไปแล้วนะ ฝากของก่อน ครับ เอา เราก็จะลองกันไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตนะครับ เห็นไหม เห็นไหม น้ำมันตีขึ้นมาใช่ไหมฮะ เห็นไหม เดี๋ยวก่อนครับ สักครู่ฮะ ผมว่าผมลืมไปอย่างหนึ่ง แล้วก็จำหลักการนี้ไว้เลยครับ วางน้ำให้ครบทุกบล็อกนะฮะ จำไว้เลยเนี่ย เมื่อกี้เนี้ย ผมนั่งเนี่ย มันเบียดนี้ โอเค จำไว้เลยว่าต้องวางน้ำให้ครบทุกบล็อกนะครับ ไม่นั้นมันก็จะไป แต่มันจะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับ ทำให้เราแบบ เราจะทำให้มันตรง เราก็ทำไม่ตรงนะฮะ เราจะลองไปใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ และด้วยความที่ป้ายมันทะลุได้ มันก็เลยทำได้ง่ายนะครับ โอเคครับ โอเค โอ้ ตี 3แล้ว แล้วก็ตกไปแบบนี้นะครับ เย้ Your teaching complete นะครับ การสอนคุณสำเร็จแล้วนะครับ โอเคครับ จบ achievement ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย ห่อ บ๊ายบายก่อนเร็ว ห่อ บ๊ายบายก่อนเร็ว ห่อ ห่อ บ๊ายบายก่อน เร็ว ห่อ บ๊ายบายก่อน ห่อ โอเคครับ จบครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ